สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ คนดวงดีถูกหวย สิบสอง ล้าน แห่ส่องธูปพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ หลังมีคนถูก สิบสอง ล้าน รอบนี้เห็น สาม ตัวตรง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า มีรายงานที่วัดรังสียาติการาม ตำบลหนองญาติ อำเภอเมือง นครพนม พระอธิการประจงยศหรือครูบาแม็ก จุดธูปเทียน พิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ เทพผู้ประทานทรัพย์ให้โชค แก่ผู้มาแก้บน โค้งสุดท้าย ก่อนวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล หลังมีผู้ถูกลอตเตอรี่ สิบสอง ล้าน รวมทั้งมีผู้ได้โชคใหญ่รายละกว่า หนึ่ง ล้าน และ ห้าแสน มาต่อเนื่อง ก่อนที่เจ้าภาพหลายรายจะนำหมอลำซิ่ง จ้างหนังกลางแปลง และนางรำมารำแก้บน จนเป็นที่ฮือฮา หลังพราหมณ์ในพิธีอาจารย์กุ้ง เจ้าพิธีชื่อดังประกอบพิธีอ่านโองการบวงสรวง เทวดาฟ้าดิน สิบห้า ชั้นฟ้า สิบหก ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล เหล่าพญานาค โดยพระอธิการประจงยศ นำโปรยข้าวตอกดอกไม้ พราหมณ์ทำพิธี เปิดโชคเปิดทรัพย์ มีผู้มาร่วมกว่า หนึ่งร้อย คน เสร็จแล้วมีนางรำรำถวาย ต่อมาเจ้าภาพได้จุดธูปมงคลท้าวเวสสุวรรณ จุดไว้บนกระถางธูปปรากฏเป็นเลข ห้าหกห้า เรียกเสียงฮือฮาให้กับผู้ร่วมพิธี และไม่พลาดนำโทรศัพท์มาถ่ายไว้ก่อนนำไปตีเลขที่จุดได้ ห้าหกห้า หกห้าห้าหก ซื้อลอตเตอรี่กว่า สิบ แผงที่มาตั้งเรียงรายในวัด โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ